เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็วันที่เท่าไหร่เลยวะเนี่ยเซิร์ฟนี้ แต่ก็นี่ครับ ไอ้นี่มันโปร โหมันก็ปืนหนักด้วยนะเฮ้ยโดน เมื่อกี้เราก็ตายกับมันวะ ผมก็ปล่อยให้บอทมันวิ่งไงแล้วก็มันยิงเนี่ย แล้วก็มันโปรครับดูดิ โอ้ยดูยิงมาดิเอาวะ แล้วก็ต้องแอบนิดนึง ผมน่าจะโดนนัดเดียวก็น่าจะร่วงแล้วครับเนี่ยเหลือ30กว่านะ โอ้โห จริงโดนเนี่ย damage 7มันไกลเกินอ่ะ เดี๋ยวเราก็ไล่ครับตอนนี้คือ2คนนะ เราก็ต้องการปืนหนักยังไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โหสโคปมาพังอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอเค ได้ละ ตอนนี้ผมว่าน่าจะเกือบตายเลยนะ เราก็ยิงไปเยอะมากอ่ะ เฮ้ยดูดิ เข้าไปอีก นี่ไงเรียบร้อย เอาเรื่องเกิน ว่า แล้วก็น่าจะได้ใช้ AK เลยครับ ตอนนี้คือแบบยังไม่ได้ไปฟาร์มต่อหาปืนเนี่ยก็ นี่ได้เฉย AK เอา เรียบร้อยครับ มาหลังเฉย อันนี้พวกเดียวกันกับเมื่อกี้นี่ เรียบร้อย เราก็อุตส่าห์ได้จับ AK โอ้โห ไม่รู้จะทันเปล่านะ แต่ก็มันก็อยู่หน้าบ้านครับ มา เราก็ต้องเอาปืนหนักคืน เดี๋ยวลองหาดูนะ ตอนนี้ก็ หาตัวเมื่อกี้ไม่เจอไงแต่ก็มีเพื่อนมันว่ะ เราก็น่าจะได้ปืน AK มาละ เมื่อกี้มันก็ยิง AK มาไง แต่บ้านมันก็อยู่ตรงนี้ครับมันก็ใกล้กับบ้านเรานะ นี่ มันก็น่าจะเข้าบ้านไปเลยครับ เอ๋สวย มา ดูดิ อันนี้มันโปรของจริงนะเล่น AK กับไม่สโคปเนี่ย
Nice.
ปืนหนักมาจากไหนวะเนี่ย เรียบร้อยครับก็ M4 ใช่ปะ เมื่อกี้เหมือนแบบ M4 นะ โห ของจริงอุ้ย มีแร่ด้วยนะแล้วก็ชุดเหล็ก สวย ได้มานี่คือทีเดียวเลยนะจากที่หาปืนหนักนี่คือ ได้ AK แล้วก็มาต่อด้วย M4 เลยเนี่ย เฮ้ยโห มาเมื่อไหร่วะเนี่ย มาปีนใกล้ๆเราเลย โว้ ปืนนี่ก็คูณ8อันนี้ก็ปืนหนักครับก็ น่าจะพวกเดียวกับปืน M4 เมื่อกี้เนี่ย แต่ขอจัดการหน่อย เอ๊ะ เรียบร้อย วันนี้เราก็ได้ใช้ปืนหนักละ นี่ไง กำลังแบบจะมาหาปืนหนักพอดีไง มันก็มีมาแถวบ้านเลยเนี่ย ไอตัวนี้มันชอบหลอยว่ะ เมื่อกี้มันก็มาหลังนะอันนี้ก็หลังต่อ เดี๋ยวมารอมันมานะบ้านมันก็อยู่ตรงนี้ไง เฮ้ย มาละ เอา มันโดนอีกพวกยิงแล้วครับตอนนี้คือแบบ ยิงกันไปนะ มันยิงพวกนี้แล้วก็ผมยิงมันเลยเนี่ย ไปแล้ว เฮ้ย โดนหลายนัดอยู่นะ นี่ร่วงไป จะบินหนีได้ยังไง โว้ เดือดจริง โอ้โหไอ้นี่น่าจะกลเบาเลยก็ มันเก็บไปแล้วเหรอ อันนี้ก็กลเบา เดี๋ยวไปเอาปืนหนักก่อนนะ นี่ ชุดกระดูกก็ทิ้งไปครับแล้วก็ เอ้า ทิ้งปืนเหรอ นี่ เอาว่ามันจะเนียนแบบทิ้งปืน นี่ก็ได้มาหลายกระบอกแล้วครับก็ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวมันมาอีกนี่คือเดี๋ยวเราก็จะอดใช้วันนี้เนี่ย อันนี้กลเบาก็ทิ้งไปนะ มันก็เหลือแบบที่บ้านนี่คือเหลือใช้ แล้วก็ได้ปืนหนักมาด้วยเนี่ยก็ น่าจะได้แบบใช้ปืนหนักแล้วนะวันนี้เนี่ย กลเบาก็คงไม่ได้ใช้งานละ มาเดี๋ยวมาอัพบ้านก่อนนะ แล้วก็ต้องมีบ้านใหญ่ แล้วก็อัพหินปะ เอาแค่นี้ก็พอแล้วบ้านเรานะก็ เอาจริงนี่คือเล่นกันแค่2คนน่ะ วิ่งกันแค่นี้ เดี๋ยวถ้าใหญ่ไปมันก็ไม่มีของอัพไง แล้วก็แค่นี้พอ โอ้ ปืนหนัก เมื่อกี้เห็นตัวบินด้วยนะ แล้วก็ปืนหนักอ่ะมีเสียงปืน สวยครับ แล้วก็มีปืนหนักด้วยนะดูดิ มันยิงอะไรวะเนี่ย ตอนนี้คือผมเปิดก่อนเลยนะ น้องมันก็กำลังบินตามมา แล้วก็ขอจัดก่อน กี่ตัววะเนี่ยเห็นบินหลายตัวอยู่นะ บนนี้หนึ่ง โอ้ยชิบหายละ โอ้โหตรงนี้ยิงยาก เราก็ต้องบินไปหามัน นี่ลงไป อยู่บนนี้นี่คือโอ้โหดูดิ โอ้จะตายไปเนี่ยวันนี้ ร่วงไป อีกตัวครับ ร่วงไป มีอีกปะเนี่ย เฮ้ย ได้โย นี่ชุดเหล็กมา เกือบไม่รอดเลยไง เอา ปีกไม่กลางเฮ้ย เสียงเท้า อย่าบอกว่ายังมีคนนะ น่าจะเหลืออีกคนแน่ๆครับก็ ฉีดยาก่อน ดีที่ไม่วิ่งไปเนี่ย AK ด้วยนะเกือบเลยไง ถ้าไม่ได้ยินเสียงเท้านี่คือ น่าจะเรียบร้อยแล้วเราเนี่ย เดี๋ยวมาดูของแอร์ครับก็ เราน่าจะได้แล้วนะ อีก4 นาทีก็นานอยู่ มา วันนี้เราก็ต้องได้ของดีบ้างเลยครับ ปัง นี่บ้องอยู่นะ เป็นไงล่ะ เมื่อวานนี่คือลูกซองแฝดเลยนะ ของจริง ตอนนี้ก็ พวกโปรนี่คือ เห็นมันเงียบไปเลยครับแล้วก็ขอส่องบ้านหน่อย ดูดิ ไม่รู้ว่ามันจะหัวร้อนเปล่านะเราก็ยิงได้แบบปืนหนักมันมาหลายกระบอกเนี่ยก็ หายไปเลยครับแล้วก็มีนอนนอกบ้านด้วยนะ เดี๋ยวขอส่องสักหน่อย เดี๋ยวเราก็จะได้เรทเลยครับเนี่ย มา เมื่อกี้เราก็มีได้บ้องมานะ ก็ เรียนเรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมเรท แต่ก็ยังไม่มีใดครับ ก็ ต้องหาส่องดูดีๆก่อน หาทางแล้วก็เจาะดู โอเค วันก่อนนี่คือผมก็มาส่องอยู่นะบ้านมันเนี่ย ข้างในก็เห็นเป็นไฮแล้วนะ แต่ก็ พอจำแปลนบ้านอยู่นะ ขอไปดูชั้น2แล้วกัน เผื่อว่าแบบเจาะง่ายอะ นี่ ข้างบนนี่คือ เป็นแบบนี้เหรอ เดี๋ยวบินเข้าไปส่องนะ คือถ้ามาเรทง่ายนี่คือแค่เพดานเดียวเผื่อได้ของไง มา โอ้โห ข้างในก็ ยังหินอยู่นะ ดูดิ แล้วก็ระเบิดถังนี่คือเหลือ8ลูกละ เดี๋ยวลองดูทางประตู นี่ ตรงนี้โดน damage ป่ะ ตอนนี้เราก็ต้องเจาะแบบไวๆนะ แล้วก็มีแค่บ้องไง ถ้า C4 นี่คือน่าจะแปะได้ทีเดียวครับ โอเค ก็ถือว่าแจ็คพอตครับ ก็ เจอประตูพอดี มาเกรดเข้าไปเลย เรียบร้อยครับ ลูกบ้อง หมด เอ๊ะ เมื่อวานตอนที่ผมเจอตัวนอนก็น่าจะเป็นพวกมันนะที่มีเหล็กในตัว ไอ้พวกนี้มันรวยจริง นี่ แล้วมาดูกันว่า เราจะรวยเปล่าเลทไปเนี่ย รอดู มาอีกประตูเดียว อุ้ยมีกำอยู่นะ กล่องนี้โล่ง มา เดี๋ยวมารอลูกบ้องนะ ตอนนี้คือ น้องมันก็คราฟอยู่ ตอนนี้มันก็ น่าจะย้ายจริงเหรอ ไม่เห็นเลยนะ ตั้งแต่ยิงรอบก่อนตอนที่มันเอากลเบามาก็หายเลยนะ แล้วก็ขอจัดการแล้วกัน เรียบร้อยครับโอ้โห ในนี้กล่องเยอะ ได้กลิ่นความรวย มาดูของบิว อุ้ยเหล็กอู้เยอะจริง น้ำมันดิบ800นี่กลิ่นความรวยกันเบา โอ้โห เฮ้ยนี่น่าอยู่ มีกำแล้วก็ดินปืนพวกนี้ AK ด้วยนะ ก็ถือว่าได้อยู่ เก็บมา ตอนนี้คือเราแบบไล่เรทบ้านนี่คือแบบหาหินนะ รวยแท้ หาหินหาเหล็กแล้วก็ ไปอัพบ้านเรานะเราก็ขึ้นบ้านไง พวกเราก็เล่นแค่2คนก็ ถ้าฟาร์มนี่คือหนักแน่นอนนะหาเรทดีกว่า
Nice.
เดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับไปเก็บของนะ ไหวแล้ว เอา เดี๋ยวขอเก็บบ้านดีก่อนนะ อีกบ้านเราก็กำลังสร้าง ของก็ยังไม่ได้ไปอัพเลยเก็บนี้ก่อน เฮ้ย ดูดิ เราน่าจะแบบไปไล่เรทต่อได้เลยเนี่ย อันนี้คือเรทบ้านนี่คือหาเหล็กนะ หาหิน ก็น่าจะพอได้แล้วครับเนี่ย น้ำมันดิบอีกเกือบพันเลย800นี่คือหลังต่อไปครับก็เรทไปนะ ถึงจะบ้านเล็กบ้านใหญ่ แล้วก็เอา บ้านนี้มันก็มีอุ้ย AK เหรอ มีป้อม AK ก็เห็นมีเสียงเตาอยู่ก็ น่าจะมีคนอยู่นะ ตรงนี้น่าจะ2ประตูอ่ะ แล้วก็ ผนังดีกว่า
Wait for me.
เอา ยังโดนเหรอ ในบ้านมีเสียงเท้านะ เฮ้ย มาละ ทันปะเนี่ย ของจริง ลากป้อมมาเลย แล้วก็เรทต่อ เฮ้ ขอชุบก่อนนะ นี่นะ วะ ข้างในก็เป็นไฮนะ ดูดิ ข้างนอกก็เห็นแบบนี้ก็ ข้างในก็ไฮ น่าจะรวยอยู่ครับ พังไป โอ้หลายเตา เจอบิวแล้ว พังไว้ซะ มาดูของในบิว นี่เหล็กก็มีอยู่ เฮ้ย น้ำมันนี่คือ หลายพันเลย มันก็น่าจะเป็นบ้านที่ออยด้วยนะ ก็ มีแบบน้ำมันเยอะเนี่ย มันฟาร์มง่ายไงหน้าบ้านมันอะ มาแล้วก็เคลียร์กระเป๋า กระเป๋าเต็ม กดครับไป โอเคลงละ แต่เดี๋ยวนี้นี่คือแบบถึงจะ craft ไปแต่ว่าตายนี่คือของตกนะ แล้วก็แค่ craft ให้แบบกระเป๋าโล่งอะ่ะ มันก็ไม่ติดตัวแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย ของในบ้านก็ตามนี้ครับ ไม่น่าจะมีอะไรมาก นี่ไททาเนียมดิบก็400เก็บมา นี่ดินปืน 2,000 ก็ได้อยู่ เดี๋ยวเราก็ไปหา raid ต่อครับ เพื่อระเบิดน่าจะเหลือนะ แล้วก็ raid เรื่อยๆครับ หาพวกหิน แล้วก็เหล็กตามนี้นะครับ ของที่เราต้องการ เฮ้ย ของในเตา ได้อยู่ ก็ใช้ได้อยู่นะของเนี่ย ก็ถือว่าไม่แย่ มาเดี๋ยวก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ วันนี้ก็เก็บพวก body ปืน พอมาอยู่บ้านนี้นี่คือแบบแบ่งกล่องนะ มันก็วางได้เยอะไง พอบ้านบนเขานี่คือแบบเก็บมั่วเลย นี่เก็บเหล็กปะแล้วก็ไม้ นี่ไง นี่คือพวกแร่นี่คือเราก็ไม่ได้ฟาร์มเลยนะ ไปหา raid อย่างเดียว แล้วก็ฟาร์มแค่ทำของ raid ตอนนี้เจอบ้านน่าสนใจว่ะ ดูดิ มันมาสร้างแบบแถวป่าอย่างนี้ แต่ก็ไฮอย่างเยอะดูดิ นี่เอาว่ะ มันน่าจะได้บ้านบอดด้วยเนี่ย ดูทรง ก็อัพไฮเยอะเลยเนี่ย นี่มันเซิร์ฟเลือดนะ มันก็ของจริง น่าจะได้ไฮบ้านบอดแต่ก็เดี๋ยวไปเอาระเบิดแล้วก็มาเล่นกันครับ ก็เผื่อเราจะได้ไฮมาด้วยไง จะได้เอาแบบไปอัพบ้านเราด้วย บ้านเราก็ยังจนตอนนี้ โอเค raid ตามประตูก็น่าจะไม่ยากอะ่ะ บ้านก็ไม่ได้ใหญ่ ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับ raid แตกไปละ ลืมกดอัดเฉยเลยแล้วก็นี่ครับบ้านนี้เหล็กไฮก็เยอะตามที่บอกจริง ก็ได้มา 2,000 เลยเนี่ย แล้วก็เรียบร้อยครับเสียดาย เมื่อกี้ตอนที่ raid นี่คือมันก็อยู่บ้านด้วยนะ แล้วก็ลืมกดเฉยเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ ของก็ ปล่อยให้น้องมาจัดการ ผมเอาของทำบ้านพอละ เอาพวกหินพวกเหล็ก เหล็กไฮก็ 2,000 อ่ะ มาเดี๋ยวก็ บินกลับบ้านก่อน ไปแล้ว พาย 2,000 ของจริง ที่บ้านเรานี่คือมีไม่ถึงพันเลย ไปบ้านบอททีไรนี่คือแบบโดนตัดหน้าตลอดอ่ะ เอ๊ะ แล้วก็เก็บปะ อะไรก็อย่างเยอะนะ 3,000 เนี่ย น้ำมันอีก มาของก็น่าจะพอเลยครับก็เดี๋ยวไปอัพกัน มาแล้ว เมื่อกี้คือไปไล่อัปเกรดข้างนอกเนี่ยก็ มันเอาของใส่ในตัวไม่พอไงพวกเหล็กเนี่ย แต่นี่ก็น่าจะพอละ เราก็มาขึ้นบ้านเหล็กกัน ปั๊บ เรียบร้อย นี่ไงเต็มตัวหมดละ เดี๋ยวไปชมบ้านกันว่า จะเป็นยังไงบ้านเรา นี่แต่ก็ยังไม่มีเตาไทเทเนียมนะ ไอมีแค่ไฮ ถ้าได้มานี่คือน่าจะดีมากอะ แล้วก็มีเป็น 2,000 เลยครับแบบไทเทเนียมดิบที่ยังไม่เผา นี่ บ้านเราเป็นไงล่ะ อัพด้วยแบบของที่ raid นะไป raid มาแล้วก็อัพเลยเนี่ย น่าจะรอดแล้วบ้านเราวันนี้นะก็ แค่นี้พอ แล้วก็ไม่น่าจะทำเพิ่มเติมละ และเราก็ น่าจะได้พักแล้ววันนี้ก็เล่นมาทั้งวันเลยนะ บ้านเราก็น่าจะรอดแล้วก็อัพแบบแข็งแกร่งละ ครับทุกคนตามนี้ บ้านเราเป็นไงล่ะไหนว่ารอด อันนี้คือไม่ใช่คนเรดนะก็ มีตัวมามุดเช่นเคย ดูดิ มันมุดไปแต่ว่ามันไม่ได้บิวนะ มันได้พวกของพวกนี้ไปอ่ะ นี่ บ้านก็ยังอยู่ดี แต่ส่วนที่ขาดหายไปคือของในบ้านเนี่ยมาทุบกล่องไง เอาเรื่องเกิน เดี๋ยวไปดูของที่เหลือนะว่าแบบมันเหลืออะไรให้เราบ้างเนี่ย มา จากของที่อยู่ชั้นหนึ่งแล้วก็ ย้ายไปอยู่ชั้นสองแล้ว เพื่อนมันย้ายไปไงก็โปรมันปล้นของไป เอ๊ะดูดิ มันทุบไป5กล่องเลย มันก็น่าจะเป็นกล่องที่แบบผมล็อกรหัสไว้อะ ได้ ของที่เหลือก็ตามนี้ครับทุกคนก็ เหลือแค่พวกคอมโพเนนต์นะ พวกของดีๆก็หายไปหมดละ นี่ปืนก็เรียบร้อยปืนหนักหายไป โอเคก็ นี่ครับสำหรับเซิร์ฟนี้ เราก็คงไม่ได้อยู่ต่อเลยนะก็มาได้แค่นี้ครับ คนในเซิร์ฟมันก็เงียบเลยนะที่จริงก็แบบ เราก็ว่าจะปล่อยเซิร์ฟแล้วแหละแต่ก็ได้แค่นี้โปรมันมุดไปก็ปล่อยไป โอเคเดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันครับทุกคนไว้เราก็ ค่อยเจอกันใหม่เดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนเลยครับบ๊ายบายครับทุกคนไปละ
Blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not.